วันนี้มาดูนะคะมีเรื่องที่น่าสนใจ เขาบอกว่ารู้ไหมว่าทำไมกษัตริย์ของกัมพูชาถึงเสด็จออกจากพระราชวัง เพื่อไปรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงถึงรันเวย์สนามบิน จากที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย มีคนออกมาวิเคราะห์ค่ะ บอกว่าการที่กัมพูชาเชิญจีนมาเป็นแขกโดยกษัตริย์ในครั้งนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่ากษัตริย์นั้นอาจจะเป็นเพียงข้ออ้างใช่หรือเปล่า เนื่องจากปัจจุบันนี้ประเทศกัมพูชากำลังตกที่นั่งลำบาก เรียกว่าเศรษฐกิจนั้นซบเซาอย่างถึงขีดสุด ที่ผ่านมากัมพูชาก็ไม่เคยเชิญจีนอย่างยิ่งใหญ่มาก่อน ยกตัวอย่าง หากย้อนกลับไปในปี 2559 จีนเยือนกัมพูชาก็มาแบบธรรมดา กษัตริย์จะไม่ได้ออกมาเกี่ยวข้องด้วย เนื่องจากครั้งนั้นกัมพูชายังไม่มีชะตากรรมแบบนี้ หรือนี่อาจจะเป็นหมากตัวสุดท้ายที่ใช้เดินเกม เพราะว่ากัมพูชาพยายามจะหาทางออกให้กับประเทศตัวเอง ยกตัวอย่างมีหลายโครงการในอดีตนั้น ยกตัวอย่างเช่นเมืองสีหนุวิลล์ที่กลับกลายเป็นเมืองร้าง กัมพูชาเคยหมายมั่นปั้นมือจะให้เป็นเมืองที่เจริญที่สุดในประเทศ อยากจะให้มีทุกอย่างรวบรวมเอามาอยู่ในเมืองเดียว ตั้งแต่เป็นเมืองคาสิโน เมืองพักผ่อน เป็นเมืองสันทนาการ มีสวนสนุกมากมาย มีสถานบันเทิง เป็นเมืองท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีทั้งทะเลน้ำตก มีผืนป่า มีท่าเรือน้ำลึก และยังเป็นเมืองเดียวที่มีภูมิศาสตร์ติดทะเล หวังจะปั้นให้เป็นพัทยาและก็ภูเก็ตสอง แต่สุดท้ายกลับเป็นเมืองที่พังไม่เป็นท่าจากทุนจีนที่อยู่ดีๆ ก็ย้ายออกไปเกือบหมดเมือง โดยกัมพูชานั้นใช้เวลาหลายปี ตั้งแต่ช่วงโควิด-19 จนถึงปัจจุบันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ และสีหนุวิลล์ก็ยังคงกลายเป็นเมืองร้างเหมือนเดิมและอีกหนึ่งโครงการ นั่นก็คือโครงการสามเหลี่ยมพัฒนา หรือ CLV ที่จะเป็นการร่วมมือระหว่างกัมพูชา สปป.ลาว และเวียดนาม รวมกันทั้งหมด 13 จังหวัด อยู่ดีๆโครงการนี้ก็ต้องหยุดชะงักลง เนื่องจากมีแรงงานต่างด้าวกัมพูชาที่ไปอยู่ในประเทศอื่น เรียกว่าไม่พอใจกันทั่วโลก และก็ไม่พอใจเรื่องการแบ่งเค้กของกันและกัน หนึ่งในนั้นก็คือประเทศเวียดนาม ที่คาดว่าจะได้รับผลประโยชน์ในโครงการนี้และก็ยังมีชาวกัมพูชาบางส่วน กลัวว่าจะมีการเสียดินแดน นั่นก็คือ 4 จังหวัดชายแดน ที่เป็นสัมปทานมานานหลายปี หรือไม่อาจจะต้องเสียดินแดนไปตลอดชีวิตก็ได้ และอีกหนึ่งโครงการก็คือคลองฟูนันเตโช ดูทรงแล้วเหมือนกับเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ซึ่งยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนี้ โครงการคลองฟูนันเตโช ก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูก แม้จะมีวันเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้ว แต่ตัวโครงการเองก็ยังไม่มีโครงการที่เป็นรูปเป็นร่าง แถมสร้างออกมาได้เพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น และที่สำคัญทีมวิศวกรว่ากันว่าไม่มีทีมที่เก่งพอที่จะสามารถสร้างสำเร็จทั้งโครงการได้ และอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหา นั่นก็คืองบประมาณที่บานปลาย และยังมีงบประมาณไม่ครบ อาจจะต้องมีการลดสเปคลงหลายอย่าง ซึ่งอย่างไรก็ตาม รูปแบบของคลองฟูนันเตโช ความจริงก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่ว่าที่เป็นข่าวโด่งดังมาก่อน เนื่องจากมีกระแสข่าวเล่นให้เป็นกระแสโด่งดัง เพราะว่าเป็นโครงการที่รัฐบาลกัมพูชา พยายามจะทำให้เป็นตัวชูโรง แต่ว่ากลับกลายเป็นทำให้เวียดนามนั้นวิตกกังวลเกี่ยวกับแหล่งน้ำจืดในแม่น้ำโขงที่จะไหลออกทางคลองฟูนันเตโช ซึ่งทำให้เวียดนามตอนใต้อาจจะต้องขาดแคลนน้ำจืด ทำให้มีผลกระทบต่อเกษตรกรโดยความกว้างของโครงการของคลองฟูนันเตโช มีความกว้างของคลอง 100 เมตร และลึก 5.4 เมตร เล็กกว่าคลองระบายน้ำบางบานและบางไทรซึ่งเป็นคลองเจ้าพระยา2ที่กำลังขุดอยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถึง 2 เท่า เรียกง่ายๆค่ะ ก็คือคลองของประเทศไทยนั้น มีความกว้างตลอดแนวถึง 200 เมตร และมีความกว้าง 110 เมตรในเขตชุมชนในขณะที่โครงการของประเทศไทยนั้นก็ไม่ได้โด่งดัง และบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีคนรู้จักซะด้วยซ้ำ แต่ว่าตอนนี้ก็สร้างเกือบจะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนเป็นโครงการทั่วไป ที่เป็นโครงการธรรมดาที่เมืองไทยนั้นสร้างอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับกัมพูชาเพียงแค่คลองเล็กๆ ก็เหมือนกับว่ายังขุดได้ไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นด้วยสาเหตุนี้เองทำให้สันนิษฐานได้ง่ายๆเลย ว่าตอนนี้ประเทศกัมพูชายังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในด้านการขุดคลอง และความรู้ทางด้านวิศวกรรม และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาล่าสุด นั่นก็คือประเด็นเรื่องกำแพงภาษีกับสหรัฐอเมริกาที่สูงที่สุดในอาเซียน เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ถึง 49% ทำให้ตอนนี้กัมพูชากำลังตกที่นั่งลำบาก เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากการส่งออก และเมื่อโดนขึ้นภาษีสูง สินค้าก็จะขายออกได้ยาก ยกตัวอย่างเดิมนั้น ข้าวสารของกัมพูชาในอเมริกามีราคาที่ถูกมาก ร้านอาหารเอเชียส่วนใหญ่จะนิยมซื้อไปใช้เพื่อทดแทนข้าวจากประเทศต่างๆ เพื่อที่จะลดต้นทุน แล้วก็สามารถใช้ข้าวสารกัมพูชาแทนข้าวจากประเทศไทยได้ แต่เมื่อสินค้าของกัมพูชาหากถูกขึ้นภาษีสูงถึง 49% แต่สุดท้ายแล้วสินค้ากัมพูชาในสหรัฐอเมริกาอาจจะแพงมากที่สุดในบรรดาสินค้าจากร้านเอเชีย หรือหากกัมพูชาต้องการจะขายสินค้าในราคาเดิม แต่ว่าต้นทางผู้ผลิตเกษตรกรอาจจะต้องลดราคาจนแทบจะไม่ได้กำไรเลย เพราะฉะนั้นสินค้าทางการเกษตรจะต้องได้รับความเสียหายจากการตั้งกำแพงภาษีในครั้งนี้ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกสินค้าเทคโนโลยี สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์สินค้าต่างชาติที่เข้าไปลงทุนในกัมพูชา เนื่องจากมีค่าแรงถูกเพื่อส่งออกไปยังประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในข้อมูลปีล่าสุดค่ะ เมื่อปี 2024 กัมพูชาติดหนี้ต่างชาติ รวมแล้วอยู่ที่ 11,916 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งยังไม่รวมดอกเบี้ย แบ่งออกเป็นหนี้จีน 4,067 ล้าน US ดอลลาร์ หนี้ธนาคารพัฒนาเอเชียอยู่ที่ 2,557 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นหนี้ธนาคารโลก 1,658 ล้าน US ดอลลาร์ และหนี้ญี่ปุ่น 1,248 ล้าน US ดอลลาร์ และนอกจากนี้เมืองที่กำลังกลายเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นสแกมเมอร์และเป็นแหล่งคอลเซ็นเตอร์ นั่นก็คือเมืองปอยเปต รัฐบาลของกัมพูชาว่ากันว่าตอนนี้ไม่สามารถจะควบคุมได้ และกำลังขยายตัวไปยังเมืองต่างๆอีกด้วย และในอดีตที่ผ่านมาเศรษฐกิจของกัมพูชาก็เรียกว่าทรุดตัวอย่างหนัก แม้ว่ากัมพูชาพยายามจะรับหน้าเป็นเจ้าภาพหลายงาน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเวทีนางงามนานาชาติหลายเวที กีฬาซีเกมที่เหมือนกับว่าไม่พร้อมเอาซะเลย แต่ว่าต้องการจะเป็นเจ้าภาพเพื่อคาดหวังจากการโปรโมทและกระตุ้นการท่องเที่ยวให้คนทั่วโลกนั้นรู้จักประเทศกัมพูชา พยายามจะทำทุกวิถีทาง และรวมถึงทางด้านวัฒนธรรมที่กำลังพยายามโปรโมทอย่างหนัก แต่หากสังเกตดีๆ เหมือนกับว่ารัฐบาลนี้มีหลายๆ อย่างเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากประชาชน โดยเฉพาะประเด็นที่พยายามจะก๊อปปี้ทุกอย่างจากวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย รำไทย เพลงไทย หรือแม้แต่ประเด็นชายแดน เรื่องปราสาทตาเมือนธม บอกว่ามีการวิเคราะห์กันนะคะ บอกว่าเป็นการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนชาวกัมพูชาเอง เนื่องจากว่าตอนนี้ในประเทศกัมพูชาเอง ปัญหาที่หนักหนามากที่สุดตอนนี้ก็คือปัญหาทางด้านการเมืองนั่นเอง เพราะฉะนั้นหลังจากจีนเยือนกัมพูชาในครั้งนี้ จะมีการเซ็นสัญญาทำข้อตกลงเกือบ 40 ฉบับ และสิ่งที่สำคัญอันแรกก็คือการขอให้จีนช่วยเหลือทางการเงิน รวมถึงเดินหน้าในการสร้างคลองฟูนันเตโช ที่กัมพูชานั้นคาดหวังว่าจีนจะมาช่วยลงทุนถึง 49% แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นดังหวัง เพราะฉะนั้นจีนถือว่าเป็นแหล่งสุดท้ายที่กัมพูชาจะขอให้ช่วย รวมถึงทำให้ประเทศนั้นไม่โดนกำแพงภาษี และจะต้องต่อรองกับสหรัฐอเมริกาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ